ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่
อ่า
สวัสดีทุกกล้องเลยนะฮะ
เราแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมจูเนียร์กาจบัณฑิตนะครับ ผมเกิดวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับผม เอ่อ พศ สองห้าสามเก้า ครับผม
เออเรามาขายขำหรอ
เอ่อ จบ <laughs> แนะนำตัวเอง
แค่ชื่อนิดหน่อยใครๆจะไม่รู้จักได้ไงคนดังนะคุณภาค
ครับผมผมก็ไม่ได้ดังขนาดนั้นก็แค่เล่นภาพยนตร์ ห้าร้อย ล้านแค่นั้นเองครับ
อ่าละครเรตติ้งตอนนี้ก็คือ
พอจบไปแล้วฮะ
ยังไงก็เรตติ้งดีไงคะใช่
อ๋อเรตติ้งดีเรตติ้งดีกระแสดีด้วยครับผมก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยแหละที่แบบติดตามแล้วก็ช่วยกันปั่น
อ่า
Gen X กันครับผม
อืม ตอนนี้เป็นไงหลังจากที่แบบพอว่าว่าทั้งซีรีส์ทั้งละครทุกอย่างแบบ lucky game มาก
ครับผมก็ก็จริงๆก็ต้อง ก็ก็ดีใจอ่ะดีใจมากๆเลยที่กระแสทุกเรื่องที่เราเล่นณตอนนี้ <laughs> สองเรื่องที่เราเล่นเนี่ยมันมันกระแสดีมากเลย
อืม อืม
รวมถึงหนังด้วยเนาะ
ใช
เออเรารู้สึกว่าโอ้เราเรา
่
happy มากๆเราไม่ได้คาดคิดว่า เออกระแสจะมาแรงขนาดนี้ก็ฝากติดตามเรื่องต่อไปด้วยนะครับผมน่านฟ้าชลาลัยครับผมใกล้ on แล้วฮะ
เออ <laughs>
แล้วก็ธี่หยดสองนะฮะ
เออเรียกได้ว่าปีนี้ปีทองเลยหรือเปล่าจูเนียร์
ครับผมยังไม่ถึงขนาดทองฮะ
โอ้แต่ว่าตั้งแต่ต้นปีมาก็คือหนังก็คือฉ่ำ ซีรีส์ก็ฉ่ำ
ชาม
ละครก็ฉ่ำเออเราจะยังคิดว่ามันยังไม่เต็มที่อีกเหรอ
ชาม ไอ้ผมก็เต็มที่กับทุกงานอยู่แล้ว
หมายถึงว่าแบบความแบบงานรุมขนาดนี้
ยังรับได้อีกฮะมีสล็อตเหลือครับสามารถรับได้นะครับผมช่วงนี้ต้องต้องการเงินนะฮะ
ต้องการไปทำอะไรคะ
<laughs> เอาไปซื้อบ้านไปเก็บเอ่อของเล่นที่แฟนคลับให้มานะฮะตอนนี้
เออ เอาพูดถึงหน่อยแฟนๆตอนนี้แบบว่าส่งของขวัญให้พวกคุณฉ่ำมากทั้งคุณทั้งโฟ
ใช่ตอนนี้ผมก็ก็ก็บอกไปแล้วแหละว่าเลิกรับแล้ว
หรอ
ครับผมขอแค่การ์ดอย่างเดียวพอนะครับตอนนี้เพราะว่า ไม่มีที่เก็บแล้วด้วยเอออะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
อืม ปกปกติแฟนๆให้อะไรเยอะสุดโจ
ของเล่น
อืม
เออกล่องสุ่มอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นแบบมิตรรักนักจุ่ม
อืม
<laughs> เราก็ยังไปแบบ auto มิตรรักนักจุ่มแล้วได้อะไรเยอะแบบส่งเขาส่งแบบ
อ่าฮะ
character ไหนให้เยอะสุด
ไม่มีแบบมันไม่มีแบบเขาคล้ากันมาคล้ากันมาไม่ได้มีอะไรพิเศษขนาดนั้น
อืม อ่ะอย่างล่าสุดได้ไป fan meet ที่ไต้หวันเป็นไงบ้าง
ใช่ครับผมที่ไต้หวันก็ก็รู้สึกว่าดีใจ เออที่แบบแฟนๆที่นั่นต้อนรับเราอย่างดีเลยเหมือนเหมือนเราเป็นคนในครอบครัวมารอต้อนรับเราตั้งแต่สนามบินเนาะแล้วก็ เออที่งานแล้วก็แบบให้ความอบอุ่นกับเรามากเฮฮาสนุกกับเราตลอดทั้งทั้งงานเลย
อืม
จนจนขากลับก็มาส่งด้วยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณจริงๆครับผมที่ ที่ที่ดีกับเราขนาดนี้ครับ
อืมแต่หลายๆคนแบบว่าประทับใจมากเลยแบบว่าทั้งแบบเอ่อการเป็นอาชีแล้วก็ทั้งเป็นแบบคุณภาคต้องถามว่าคุณภาคนี่หลายๆคนแบบว่า สาวๆหลายคนอยากได้รับการปกป้องจากคุณภาคมากเลยนะ
อ่าฮะจริงๆคุณภาคก็คล้ายๆผมแหละครับผม ทีนี้ผมผมใช้เอ่อใช้ตัวเองลงไปเล่นเป็นคุณภาคครับผม
ยังไง อืม
อ่าฮะซึ่งผมเป็นคนแบบนั้นเลยฮะ
เอออ่ะพูดถึงการถ่ายทำเรื่องนี้หน่อยขวัญฤทัยขวัญฤทัยเรียกว่าแบบว่าหูแบบเปิดตั้งแต่
ฮะ
อี พี หนึ่งจนถึง อี พี สุดท้ายคือเรตติ้งดีมาก
อ่าฮะ
อ่าเป็นยังไงบ้างพูดถึงบรรยากาศการถ่ายทำหน่อยสิ
บรรยากาศการถ่ายทำก็สนุกสนานนะครับผมบรรยากาศในกองก็จะมีคนเอาของกงของกินมากินกันอะไรอย่างเงี้ยทีมงานก็จะมีเอาเนื้อย่างมานั่งกินด้วยผมก็รู้สึกผม happy กับตรงนั้นมากเลยนะ
อื
แล้วก็เอ่อป้าแจ๋ว
ม
ป้าแจ๋วก็เคี่ยวเคี่ยวจริงๆต้องบอกว่าเป็นคนที่ทำการบ้านกับบทเขาเขาเขาแบบแม่นมากเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยห้ามผิดพลาดเลยซึ่งเขาเป็นคนที่ละเอียดและเก่งมากๆคนหนึ่งเราก็ต้องเตรียมตัวของตัวเองไปดีระดับหนึ่งเหมือนกันครับผม
อืม อืมอ่าล่าสุดกับแบบว่าดวงใจเทวพรหมก็จะมีแบบว่ากิจกรรมที่จะเจอกับแฟนๆในแบบ Sport Day อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
อ่าเราเตรียมตัวยังไงบ้างทีมเรา
ครับผมก็วันที่สองนี้นะครับผมผมสีเขียว เตรียมตัวก็ออกกำลังกายฟิตหุ่นเลย เพื่อไปเล่นเอ่อชักเขยอร์อะไร
คุณว่าทีมคุณจะมีใครแบบเป็นกองกำลังได้บ้าง
เฮ้ยจริงๆผมว่าทีมผมอ่ะตัวจี๊ดเยอะมาก
ใครยะ
ไมกี้
ยะดา
ยาดา
เออ
มีพี่ มีใคร
แบมน่าจะเป็นแบบว่าสาย support เราอย่างเดียว
แบบนั้น support อย่างเดียว
<laughs>
อ่ามีใครมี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 ใครบ้างว่าลืมชื่อ มีพี่เกียร์ มี
เออ
เดี๋ยวขอใหม่เลยนะ <laughs> ลืมชื่อ
อ่ะทีมทีมในขวัญหรือไทยอ่ะจะได้แบบรวมๆไป
เอ่อ
เอาอย่างนี้ดีกว่าถามดีกว่าคุณคิดว่าสีไหนมันคือสีคู่ต่อสู้ของเรา เนี่ย เนี่ยยังอยู่กับพี่อยู่หรือเปล่า
ยังอยู่คำถามเมื่อกี้อยู่แป๊บนึงนะ
อ่ะ
ขอขอไล่ครบรู้สึก
ได้อ่ะ
อ่ามีมีมี
ไมกี
มีไมกี้มียาดามีผมมีแบม
้ ดามีแบบ
มีพี่ปาล์ม
อืม
มีพี่พี่เกียร์
เกียร์ พี่เฟิร์สมีเปล่าพี่เฟิร์สมาไหม
พี่เฟิร์สไม่ไม่ไม่น่ามา
อืม
มีใครวะ
นั่นแหละแล้วป้าแต๋ว อ่ะสองชั่วโมงผ่านไปเนี่ยแอบได้
ประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้ฮะ
ได้เราคิดว่าสีไหนคือคู่ต่อสู้ของเรา
คิดว่าสีแดงแล้วกันฮะ ใช่ไหมสีแดงปะ ไอ้ยสีเหลืองสีเหลือง จำผิดจำผิดจำผิดสี
มันมันมันมีด้วยเหรอสีแดงอะเด็กกู
ไม่มีหรอ สีเหลือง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 สมิธเลยฮะ
สีเหลือง อุ้ย
คู่ปรับตลอดกาลคนนี้
ทำไม ทำไมทุกคนถึงแบบพุ่งเป้าไปที่สมิธอะคุณล่าสุดเขาเป็นศิลปินเบอร์ใหญ่เบอร์โตแล้วนะ
เออก็ดีใจกับเขาด้วยเรื่องนั้นแหละ
เออ
แต่ว่าแต่ว่าทุกคน
อะทำไมเราถึงพุ่งเป้าไปที่เขา
ทุกคนก็แบบลุมแกล้งเขาเขาน่ารักไง
เออยัง
ชอบโดนแกล้งแล้วปากเขาก็หลังๆก็เริ่มเริ่มใช้ได้เหมือนกันเริ่มปากแจ๋วจะได้เหมือนกันนะเออเริ่มมีทงมีท้าผมบ้างนะผมเห็นเหมือนกัน
เออ อ่าเขาท้าอะไรเรามาบ้าง
เออเขาก็ท้าป่ะเนี่ยอยากเจอผมนะ ก็ยินดีนะครับคุณสมิธนะครับผมก็สามารถเจอกันในงานได้นะฮะ
เออ อันนี้มันเป็นแบบ ความส่วนตัวมาตั้งแต่งานบอลหรือเปล่า
เราเราเราส่วนตัวกันมาตั้งแต่เอ่อ
ตั้งแต่เข้าช่อง
ตอนเข้าเขาช่องอะ
เออทำไมทุกคนถึงเอ็นดูในการจะลุมสมิธตลอดเลย
มันน่าแกล้งอ่ะมีน่าแกล้งแกล้งอะไรก็ไม่โกรธ
คุณไม่กลัวเหรอทีมเขาก็มีกับนะ
เราก็แกล้งแค่สมิธไง ทีมกลับเราสู้สู้กลับไม่ได้หรอก
เออแล้วมีทีมอื่นไหมมีทีมอื่นไหมที่แบบเล็งๆไว้ว่าแบบ ที่แบบต้องเป็นคู่ต่อสู้แบบพอสู้กับเรา
ครับก็มีสีเหลืองนี่แหละครับผมที่อยากสู้ด้วยจริงๆนะครับคุณสมิธ
อ่า อ่าโอเคโอเคเรียกว่าเราสู้กับเพื่อนเราแบบเจ็บน้อยสุด
ใช่
ใช่โอเคอ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝากผลงานกับแฟนๆหน่อย
ฝากผลงานนะครับผมน่านฟ้าชลาลัยนะครับผมวัน น่าจะได้ดูช่วงกรกฎานี่แหละครับผมแล้วก็ ยายปลาไหลกับนายไฮโซแต่นี้ยังไม่รู้ว่า on ตอนไหนเหมือนกันแล้วก็ ธี่หยดภาคสองครับผมสิบตุลาคมนี้นะครับฝากด้วยนะครับผม
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ